สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้วันอะไรวันศุกร์ใช่ไหมครับผมนะฮะวันเย็นๆวันศุกร์แบบนี้นะฮะมาพบกับแบงค์กันเองนะครับผมนะฮะและตอนนี้ก็นะครับต้องบอกแบบนี้ครับโปรโมชั่นนะครับของ Xhomecar ยังไม่หมดนะครับผมนะฮะดอกเบี้ย 0% นะครับตอนนี้ยังเหลือ 30 สุดท้ายนะครับ30 สุดท้ายใครที่สนใจโปรโมชั่นนะครับสามารถทักเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมนะฮะนะครับแล้วก็วันศุกร์เย็นๆแบบนี้นะครับผมนะฮะแบงค์มากับนะฮะรถ MPV ราคาย่อมเยานะครับที่สามารถจับต้องได้ด้วยนะครับผมนะฮะอยู่ข้างหลังไม่เลยครับผมนะฮะเจ้าตัว Hyundai H1 นะครับผมปี 2021 นั่นเองนะครับผมนะฮะเป็นตัวสวยๆแบบนี้สีพิเศษด้วยนะครับผมนะฮะรอเอาการเลยนั่นเองนะครับใครที่กำลังหารถครอบครัวอยู่นะครับผมนะฮะคันนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยเพราะเป็น MPV ขนาด 11 ที่นั่งนั่นเองนะครับผมนะฮะ แบบนี้ครับรถ 11 ที่นั่งแบบนี้นะครับในราคาเนี่ยไม่ถึง1,500,000 บาทนะครับผมนะฮะวิ่งน้อยมากๆนะครับวิ่งแค่หลักหมื่นกิโลนะครับผมนะฮะวิ่งน้อยมากราคาไม่ถึง1.5 ล้านนะครับผมนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยแบงค์จะพาเดินดูรอบคันนะครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนนะครับเหมาะเอาไปกับการที่เป็นเจ้าของหรือเปล่านะฮะใครที่กำลังหารถอยู่หรือรถใช้ก่อนปีใหม่นะครับคันนี้นะฮะเหมาะมากๆเลยนั่นเองตัว MPV ขนาด 11 ที่นั่งนะครับเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันสุดๆแบบนี้นะครับผมราคาไม่ถึง1.5 ล้านบาทนะครับมีความพิเศษยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันครับผมนะฮะเริ่มจากไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมเป็น projector lens นั่นเองนะฮะดูสวยงามครับผมนะฮะตามสไตล์ของฮุนไดนะครับด้านกระจังหน้าในตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นตัว โครเมียมนะครับสีดำนะฮะปนกันนะครับเป็นแบบออกแนวแบบว่าเขาเรียกว่า Cybertruck <laughs> ไซเบอร์นิดนึงนะครับผมนะฮะดูของเขาดูความสวยงามดูสวยจริงๆครับเพราะเป็นโครเมียมผสมแบบสีดำสีดำด้านอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะไฟล่างตรงนี้ครับมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมนะฮะกระจังหน้าของเขานะครับผมออกแบบมาดูสวยงามนะครับตัวนี้เป็นตัว change แล้วนั่นเองนะครับผมเป็นปี 2021 นั่นเองนะครับผมนะฮะปีเก่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้จะเป็นแบบใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับมากับล้อยางขนาด 16 นิ้วนะครับผมนะฮะยางมากับซีรีส์นะครับ245นะครับทับ70 R1 นะ16นั่นเองนะครับผมนะฮะ บอกเลยว่าลายของเขาดูสวยงามแบบนี้แม็กดูสวยงาม2สีแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะฮะแล้วสีตัวนี้ครับเป็นสีพิเศษโดยเฉพาะนั่นเองครับเป็นตัวสี Steel Graphite นะฮะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับผมนะฮะสุดพิเศษครับวิ่งตรงนี้นะฮะบอกเลยว่ารุ่นนี้สีพิเศษแน่นอนนะครับไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับผมเพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดด้วยนะครับจากการที่สีพิเศษนี้เราไม่มีค่อยเข้ามาแบบนี้นั่นเองส่วนจะเป็นพวกขาวดำมากกว่านะครับสี Steel Graphite แบบนี้นะครับหายากมากๆนะครับเป็นสีที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับผมนะฮะดูจากผู้ ฝั่งของ ผู้โดยสารคนนั่งนั่นเองหรือข้างในคอนโซลนะครับผมจะออกตกแต่งมาเป็นลายไม้นะครับเบาะสีครีมนะครับทำให้รถดูส่องสว่างมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมดูสวยๆเลยนะครับรถ11ที่นั่งนะครับเป็นยังไงครับมาดูกันครับผมนะฮะรถตัวนี้นะครับเป็นรถ MPV ขนาด 11 ที่นั่งสามารถนั่งได้ทั้งครอบครัวเลยก็ว่าได้ นะครับเบาะหลังนะครับถ้าไม่ใช้นะครับสามารถพับได้ด้วยนะครับผมนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยครับผมนะฮะความพิเศษของเขานะครับอยู่ที่คู่หน้านะครับ เบาะตรงนี้คู่หน้านะครับก็คือตรงนี้นะฮะ เบาะนี้กับเบาะนู้นนะครับสามารถนะครับหมุนนะฮะ180 องศาได้นะครับเป็นแบบแนวแบบออกเป็นเขาเรียกว่าที่นั่ง VIP เลยก็ว่าได้ครับหันหน้าเข้าหากันหรือจะนั่งเป็นตอนๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะฮะนะครับผมนะฮะตรงนี้ประตูไฟฟ้านะครับเป็นไม่ใช่ประตูไฟฟ้าเป็นประตูขนาดใหญ่นะครับผมนะฮะ ตัวนี้เป็นประตูขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะนะครับบอกโดยรวมครับว่ารถคันนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล4สูบ16 วาล์วนะครับผมนะฮะบอกเลยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังของเขานั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่ครับ ดูแค่ดูภายในครับผมต้องบอกแบบนี้ครับว่ากว้างจริงๆนั่นเองนะครับผม รถ 11 ที่นั่งนะครับนะฮะราคาไม่ถึง 1,500,000 นะครับผมนะฮะเบาะกลางไม่ใช้พับได้ครับผมนะฮะเอาไว้เป็นที่นั่งได้นั่นเองนะครับตรงนี้นะฮะเป็นรางนั่นเองครับเราสามารถเลื่อนได้ครับพับได้นะฮะเก็บสัมภาระเก็บของเก็บกระเป๋าได้เยอะนะฮะหรือบางคนที่มีสัมภาระเยอะนะฮะแต่มีครอบครัวใหญ่อยากออกเดินทางต่างจังหวัดนะครับผมเรากางเต็มๆแบบนี้เลยนั่งได้โอเคสบายๆเลยนะฮะออกไปต่างจังหวัดได้สบายเลยพูดง่ายๆนะครับผมนะฮะออกแบบมาดีเหมือนกันครับผมตามสไตล์ฮุนไดนะครับผมนะฮะเป็นรถสัญชาติเกาหลีนะฮะตัว H1 นะฮะตัวนี้เป็นตัว Eric นั่นเองนะครับผมนะฮะสวยๆแบบนี้ในการที่เราใช้นะฮะรถแบบนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่ารถที่มีคนที่มีเริ่มมีครอบครัวใหญ่แล้วนะฮะก็ต้องใช้รถประมาณนี้นั่นแหละครับผมนะฮะ นะครับผมทีนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาให้ดูนะครับ ของฝั่งนะครับคนนั่งนะครับคนขับนั่นเองนะครับผมผู้โดยสารนะไม่ใช่ผู้โดยสารดิคนขับสินะครับวันนี้นี่นะครับพวงมาลัยของเขานะครับออกแบบตามสไตล์ฮุนไดนะครับผมนะฮะดูคร่าวๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่าเนาะนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมทีนี้เดี๋ยวรอน้องแม็กไปฝั่งนู้นกันครับเดี๋ยวสตาร์ทรถรอน้องแม็กก่อน นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เลขไมล์เท่าไหร่นะฮะ อยากให้ดูอย่างนี้ฮะเดี๋ยวแสงเข้าไหมไม่รู้เหมือนกัน นี่ครับดูอยากให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยครับผม เห็นไหมเห็นไหม
ได้อยู่
นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 57,000 นะครับนะฮะ 57,896 กิโลนะตอนนี้อยู่กับแบงค์นะครับผม 50,000 กิโลนะครับผมบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากกับเครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้นะฮะต้องบอกเลยว่ารถพวกนี้นะครับไม่ใช่รถคันแรกอยู่แล้วน่าจะเป็นรถคันที่ 2 คันที่ 3 ของบ้านไปแล้วนั่นเองนะครับส่วนใหญ่รถพวกนี้จะใช้กันเยอะอย่างเช่นพวก Alphard Vellfire Majesty นะครับหรือว่า พวกตัวคาราเวลนะครับจะเป็นรถตัวที่คันที่ 2 ที่ 3 ไปแล้วที่ใช้เยอะนั่นเองนะครับคันนี้ก็เหมือนกันครับ11 ที่นั่งนะครับผมนะฮะเป็นรถขนาดใหญ่เลยพูดง่ายๆนะครับผมในนั่งได้แบบจุกๆเลยนะครับนั่งได้แบบจุกๆเลยนั่นเองครับตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นตัวหน้าจอ Android ให้นะครับผมนะฮะตรงนี้นะครับนี่เป็นทัชสกรีนแล้วด้วยนะครับผมมี Play Store นะครับมี Google Map นะครับมี YouTube นะฮะเชื่อมต่อได้มี JOOX มี Spotify นะครับในแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับทัชสกรีนได้นะฮะ บอกเลยว่าน่าใช้งานอยู่เหมือนกันนะครับผมดูฟังก์ชันเขามาดูแบบนี้ไม่น่าเกลียดเลยนั่นเองนะครับผมในฝั่งของนะฮะถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของแอร์นะครับผม นะครับแอร์ไฟฉุกเฉินต่างๆนะครับผมที่อยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับก้านเกียร์นะครับผมตามสไตล์รถตู้เนาะที่อยู่ตรงกลางประมาณนี้ครับที่จับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ บอกเลยว่าตรงนี้ออกแบบมาใช้ได้เลยนะครับนี่ที่เก็บของต่างๆนะครับเป็น outlet ต่างๆนะครับผม AUX นะครับผมนะฮะแล้วก็มี USB Type A ให้ 1 ช่องตรงนี้เลยนะครับโดยรวมแล้วนะครับผมรถนี้น่าใช้มากๆครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลออกต่างจังหวัดได้นะครับผมนะฮะตรงนี้เปิดมามีไฟนะครับผมนี่ไม่ใช่มีแค่นี้ครับคนนั่งก็มีนะครับไว้ตรงคุณผู้หญิงแต่งหน้านะครับได้อยู่เปิดไฟนะครับผมนะฮะนี่ก็เป็นไฟนะครับในภายในรถนะครับ นี่ก็ที่วางแว่นนะครับนี่ดูใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ต้องบอกแบบนี้ครับรถแบบนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่มีครอบครัวใหญ่นะครับผมคนที่มีครอบครัวจริงๆ ควรมีรถพวกนี้ไว้นะครับนะฮะไม่ใช่บอกว่าคนที่มีครอบครัวแค่3คน4คนแล้วจะซื้อคันนี้ได้ไหมซื้อได้ครับ เอาพื้นที่ให้ลูกวิ่งได้เลยนะครับนะฮะแต่ต้องบอกเลยครับว่าส่วนใหญ่ที่ซื้อรถ11ที่นั่งเนี่ยเรามีแบบคุณปู่คุณย่าไปด้วยนะครับหรือมีหลานๆตัวน้อยๆไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะฮะเพราะว่ารถพวกนี้นะครับมันน่าใช้ไหมน่าใช้ครับผมเป็นรถที่ราคาที่พูดง่ายๆว่าจับต้องได้นะครับใช้คำว่าจับต้องได้เนี่ยราคาถูกกว่าตัว Accord ซะอีกนะครับผมนะฮะถูกกว่าตัวHRV บางตัวเนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะผมต้องบอกแบบนี้ครับว่ารถสวยๆเดี๋ยวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota เองหรือว่าจะเป็นตัว Honda เองตัวท็อป Accord Camry นะครับราคายังแพงกับเขาด้วยซ้ำนะครับรถคันนี้นะครับราคานะครับบอกเลยว่าเราขายเพียงแค่ 1,388,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมเลขไมล์นะครับเพียงแค่ 50,000 กิโลนะครับเลขไมล์ 50,000 กิโลมากับเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซลขนาดนะครับ 2.5 นะครับ ขนาด 2.5 ลิตรนะครับ 4 สูบนะครับ 16 วาล์วนะครับ มีแรงม้านะครับ 175 แรงม้านั่นเอง คันนี้นะฮะ น่าใช้มากๆกับราคาของเขาแค่ค่าตัวแค่ 1,388,000 บาท ก็เป็นสามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ และตอนนี้นะครับใครที่สนใจรถอยู่นะครับผมเรามีโปรโมชั่นนะครับก็คือดอกเบี้ย 0% ตลอดอายุสัญญานั่นเองนะครับผมนะฮะตอนนี้เราเหลือ 30 สุดท้ายแล้วด้วยนะครับผมใครที่สนใจอยากกำลังหารถอยู่ หรืออยากได้โปรโมชั่นตรงนี้นะครับรีบทัก inbox เลยครับผมนะฮะอยากรับสิทธิ์ตรงนี้นะครับผมเพราะเหลือแค่ 30 สุดท้ายแล้วนะฮะนะครับผมหรือเข้ามาดูรถจริงนะครับผมที่ Xhomecar นะครับอยู่ปากซอยลาซาน 40 นะครับอยู่แถวบางนา มาไม่ถูกโทรหาแบงค์ได้ครับ 0864445545 มาดูรถจริงได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถตู้นะครับรถ 4 ประตูรถ SUV หรือรถสปอร์ตนะครับเรามีอีกเพียบเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ